ชื่อเพลงน้ำตาอุ๋งอิ๋ง หรือน้ำตาแบ้น้อย
2,000 เติมอะไรพี่ 47
ผลงานเพลงประพันธ์โดยพ่อโจยมนินทร์ ศิลปินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง น้ำตาอุ๋งอิ๋ง <coughs> บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อกะใจอ่อนล้า ถือไมค์เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อกะใจบ่ดี ไคแน่แต่มี FC พอได้ลี้ได้ซ่อนความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้หล้า ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา คิดเห็นแต่หน้าผู้พาสร้างก่อ แบ้น้อยคนนี้ บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่อ อีหล่าของพ่อ รอฝันเป็นจริง อุ๋งอิ๋ง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจหน้าฮ้านเด้อแฟน ฮักหนูให้มั่นให้แก่น กราบตักแฟนๆ ขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งลี้ไห้ ลางเทื่อกะนั่งเสียใจ นั่งลี้ไห้ นั่งฮ้องไห้ อยู่หลังเวที ฟ้าช่างกลั่นแกล้ง เด็กน้อยตาดำ ส่ำวัย 16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเว็นจ้า ย้อนท่อนฮุก อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ขวัญใจหน้าฮ้านเด้อแฟน ฮักหนูให้มั่นให้แก่น กราบตักแฟนๆ ขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งลี้ไห้ ลางเทื่อกะนั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าช่างกลั่นแกล้ง เด็กน้อยตาดำส่ำวัย 16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้คงได้เห็นแสงตะเว็นจ้า ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี ตับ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  คงได้เห็นแสง แสง แสงตะเว็นจ้า